พุ่น
วันนี้บ้านอันบ้านนานะมีห้องอุโมงค์
ต้านเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพและฮักแพงขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าจะกดข้ามโฆษณาพี่น้องฝากเปิงโฆษณาให้ในเด้อนะครับมื้อนี้พามา พี่น้องมาเลาะทงไห้ทงหน้าย่ำมือแรงครับมาหาสาปูสาปลาพี่น้องไป นะครับคุณนะนะครับปูสาปูสาปลาก็ได้ใส่เสือสีสดใสเลยนะครับเหลืองเอิมเติม
คนดีๆหนึ่งเด้อคนนี้นะ
เออเนาะ
จะต่อแทน
อืม
รูป
ใส่เหลืองสีเอิมเติมนะครับผมโอ้เนาะนะครับผม มางมปูงมปลาพี่น้องนะครับ เพราะว่า สาแห้งเลยเด้
ตัวเดียวบ่
เออ เอาตัวใหญ่ตัวอยู่บ่เด้นี่
บ่
มันคือมีหน่อยแท้
ห้าวคุยทิวดิ
ว้า <laughs> ห้าของเที่ยวเนี่ยวะ <laughs> โอ้ยนอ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  โอ้ผู้นั้นเอาสุดที่รักเนาะเอาเป็นเอาเนาะสุดที่รักนี่เนาะ
ทำของโคชกใครอยู่เด้
<laughs> พันว่าไปอีก
อันนี้นั้นซ้ำของหลาน
เออเนาะ โอ้ย นี่ครับ
ป้ามันเวิร์ดจะละคอนี่
เออมันมีอยู่แต่มันสิลุกอยู่หมองใดหมองหนึ่งนั่นละเพราะว่าบ่ได้อันนั้นหมด
น้ำบ่มีมันอื่นลงอีกตัวนึง
หาหมองครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เลาะทงไห้ทงหน้าย่ำมือแรงเด้อหาปูหาปลาหาแนวอยู่แนวกินเก็บหมักหอกหมักหอย
แจ้ยังมีทันได้เก็บบ่
ป้าเด้
พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาจังสี่ละการทำมาหากิน อีสานบ้านเฮา อืมกินจังไดก็ได้จังสี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง ถือว่าหาสุดยอดเลยได้นี่นะครับลดเลิศลดเลิศเลยได้นี่ อันนี้นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ในห้อยตีนน่ะ น่ะ
เห็นใจ
นั่นน่ะนั่นได้เด้อแทบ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 อยู่นะ
ยืนอยู่นะนะ
อันนี้บ่
เออนั่นละ
หาฝ่ามือนี่เนาะ
เอ้ยห้าฝ่ามือเนี่ย <laughs> เออห้าฝ่ามือนี่โอ้ตัวบักใหญ่ได้นั่นดินแทบแทบอยู่อืม เออได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก เออปลาขะแยงก็บ่ลงเนาะ
แต่เก้าหนึ่งมีแต่ปลาดุกเด้ออยู่นี่นะ
โอ้ยมันแต่เก่าเฮ้ยอันนั้น
ปีละเนาะ ปีอันเฮาดูตอนดำนานะ
อืมแต่ว่าย่ามนี่มันเบิดน้ำน้ำหน้าแล้วมันเขามาหา บ่แม่นเขามาหาจนว่าซั่นบ่นี่ เออย่ามกลางค่ำกลางคืนบ่แม่นเขามาหาเลาะอยู่บ่
เป็นเรือเป็นช่องรู้แล้วเป็นห้องแค่นี้
จักว่ามาจุ่ม
บ่
จักว่าเขามาจุ่มอยู่บ่จักยามกลางคืนน่ะ
เป็นยังจะสิโอ้บ่ได้บ่เด้อ
ยันวะ
อืม
เราในท้อผู้ห้องถามแล้วมี
เอิ้นยังมาผู้โคชกลงไปเข้าไปถ่ายอยู่อุโมงค์
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาได้
บ่มีนะปีนี้
เสาคนน่ะ เห็นอยู่บ่ เป็นเด้อ โอ้โห มาเด้อมาได้ออกมาได้ เขาเมื่อป้าได้นะพี่
ล้างแล้วมันมีน้ำล้างล้างเรือน
อ่า
บ่
เห็นแหละสอดปูดพูดแหละ
บ่
<laughs> เออเห็นเลย
เห็นหลวงป้าได้ท่านมีหูได้ท่านนะ
เออ นั่น
เดี๋ยวห้อย
หาอยู่หากินพี่น้องยามมื้อแลงบ้านเฮา
มันแดดเท่าช้าพร้อมแดดใต้เอาได้ห้อย นี่มันคำ
เอามันตัวใหญ่อยู่ประจักมันนั่นน่ะอยู่ประจักมันพี่อยู่ประจัก
แล้ว
มันก็จังหน่วยใหญ่อยู่หอยนี่นะหอยเชอรี่หน่วยน้อยๆนี่เก็บมาเนี่ยนี่
ความกินมันน้อยแหละ
ที่จะกวาดมันเกินป่าขอไปให้มันได้เลย
เออ
จะมาที่แรกมันดินไปให้
มันดินไปหั่นนั่นแล้วเลยเนาะ
มันดิ้นลง
มันดินแทบๆไปหั่นแล้วแล้วเลย
ต้นเลย
หาเบิ่งให้มันทั่วดูตามจังหลองจังแหลงเนี่ยมดคู่จังหลองนั่น
อีเส้นนึง
อืม
ป่าพร้อมสิร่มอยู่ทางนั้น
มันสิลงมาโฮมอยู่นี่บ่ เพราะว่าจุ่มนี้แห้งมันก็ลงมาอยู่นี่เนาะ
ครับมันเลยหมดแล้ว
ไม่
อืม มันแรงมันก็ออกมาแล้วเลย
มันน้อยแน่ผู้นักคู่ผู้ มันน้อยเด้อนักคู่ก็มี
โอ้
มันจะสิ้นเพิ่งในยางนะพ่อ
ได้หลายได้หลายอยู่บ่ได้เบิ่งผลงานพี่น้อง มาดูผลงานวันนี้ครับ หากินทงไฮทงหน้าพี่น้องเอ้ยหาปูเอ้ย
เออเอา
ล้ม นี่เด้พี่น้องพ่อได้อยู่ได้กินโยนี่นะครับผมพอแล้วแรงอยู่ได้นั่นปลาคอกับตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เอาเด้อเอาเด้อมา มือเอาเครื่องของเขาเด้อ
เทั้งปลาคอปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอาเอาเด้อเจ๊
พ่อได้อยู่ได้กินครับ
ประเทศเอามาเป็นตัวใหญ่นั่น
จังสิละ เออ
เห็นบ่
ฮะ
ประเทศพูดพูดพูดเรา
เออเนาะ
อืมอืม
จังสิละนี่หาอยู่หากินบ้านเฮา
นี่บ่มีบ่
ชีวิตบ้านบ้านพี่น้องเอ้ยชีวิตบ้านบ้าน
มันประเทศได้อยู่ได้ นี่ประเทศไป
เอ อนั่นเด้หูยพุ่นน่ะ
ได้นะ
ล่าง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 เอาไปล่างเอาไปล่าง
อื ม ยากน้ำคิดเขาดี
ได้ยังนะ
เอาไปล่างไปล่างไปล่างสิให้อีหลาเบิ้งนี่ มาเด้อมาเด้อ ไทยชลบุรีน่ะมาล่างปลาซอยเด้อ
ได้ ดูท้อพุทธ
เอ๊ะ
มาล่างปูล่างปลาสันตัวไทยชลบุรีนั่น
แม่ดูนี่ก็ยาก
นะ
มานะมานะ
เอาเด้อเฮียกินเด้อ
พูดกับบ้าง
เออ
หลาน
อยากกินบ่นี่ปลานี่ อยากละมา
เขายากเขายากหมูกระทะ
โอ้ยหมูกระทอกกระทะอีหยังกินดูอันนั้นน่ะบ่ไหว
เขายากเล่าผู้เพราะว่าเขายากป่า
บ่ได้ดอกอืม
เอ๊ะปลาดุกเฮ้ย
ยิน นั่น
ป้าคือยัง
ปลา
จะ
นะ
ดุกก็มีบ่เห็น
เฮ็ดได้
เขาดูคนนะ
เด้ปลาดุกตัวหนึ่ง
เออ
มันก็วิ่ง
อันตอน
เฮ้อ
นั่น
นั่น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 
อืม
เจ็บจ้ามือเฮาละ เจ็บ
เอาปลาตัวนี้เราเจ็บเลย
นี่พี่น้องนี่ เพิ่งปลาดุกปลาคอปลาซิวอุ้ยนะครับมีเยอะเอามาหอยเอาไปให้ยังมันเน่าแหละยังเอาอยู่
ไว้มันอยู่ในสวิง
โอ้
นี่ป้าเป็นอะไรเจน
เออ หอยเน่าเลยยังเอาอยู่
นี่เบิ่งนะ
ชิมแน่
เบิ่ง
นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ
ทำนี้แล้ว
ก็ทำนี่แหล้วก็พอได้กินเลยเนาะ
อืม
อืม พอเลยเลย
นั่นนั่นนั่น
นั่น นี่นั่นเล่นน่ะ เออ
ทำนี้เดี๋ยวจะได้อะไรก็รอของมัน
มันพันยังอยู่
ไปเดียว
อืม
กระดูก
น้องน้อยๆหนึ่ง
กระดูก
อืม
อืมเอาผมดีนี่
เออ นั่นปลาดุกโอ้ยพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยจังสิบ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่ละ ดีกว่านี้ไปบ่ได้ดอก เออบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ละมาเด้อมาเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนั่นมาเด้อ มาหางมป่าพี่งมป่างมหอยพี่ ต้มหมกหอยกินกับตำบักหุ่งพี่แซ่บ มาเด้อไผสิมานั่นบ่มาเมดปะได้
เราไปผู้เดียวเราบ่ค่อยไปกิน
ไปสี่คนสี่คน
มาเธอแน่
ชบันอาจารย์
เขาไปเสียงเด็ด
ชบันกระบงไปท่อไอไปสหกรณ์
ส่งว่ามีผู้ตายอยู่
ไม่มีไม่มี
บ่มี
โอ้เขาเดียวนี่ว่าเนี่ยเด้อ
นี่
ไม่มี
อีโลน
ไม่มีไม่มีไม่มี
อีโลนว่ามีผู้ตายเด้
บ่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีใครเป็นอะไร
มุนมุนอุ้ยปุ้ยรถนะเนาะแต่สิเนาะ
รถมุนอยู่แต่ว่าคนไม่เป็นไร สามสี่หกหก สามสี่หกหกเขาเอาสามสี่มัดตะพื้ตะพื้อยู่เดียว เอ้าคือจะเห็นอยู่หันเห็นโมเมนต์บ่อยู่หันดิ้นแทบๆอยู่เมื่อกี้นี่ อืม
รถกันแต่เขาไปเสียงเขาตะเล
ไปสหไปท่อเอไปสหกรณ์
ไปซุ้มอย่างนะ อืมรถนะมุน
มาครับมามามา
คนมันโคเห็น
มามาเด้อมาเด้อ
ที่เขา
เอา
แรก
ครัวไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเอาตีนควายไปเรื่อยๆแต่จงลองจังแรงนะมันดินอยู่บางยาหันตอนน้ำมันยังไหลนะ
วันจันทร์น้องแค่นที่นี้
สองรถเก่งละสองคัน
มันดินอยู่ มามามาพี่น้องหาอยู่หากินยามมะแรง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับเข้ามาอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาได้เด้อ เอาคลิปนี้ไปซะก่อนพอๆกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ยังโง่บอกเขาก็